สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ history world ประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวกับหนึ่งในเหล่าทัพของสหรัฐอเมริกามาเล่าทุกท่านได้ฟังกันนะครับผมซึ่งเหล่าทัพนี้เรียกได้ว่ามีความสําคัญต่อกองทัพอเมริกาเป็นอย่างมากและมีบทบาทนะครับในสงครามจํานวนนับไม่ถ้วนที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีส่วนร่วมซึ่งเรียกได้ว่าย้อนกลับไปยาวนานถึงสงครามประกาศเอกราชจากอังกฤษเลยนะครับผมกองทัพ ที่เรากําลังจะเอามาพูดกันถึงเนี่ยมันคือนาวิกโยธินนั่นเองนะครับผมหรือว่า United States Marine Corps นะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าท่านผู้ชม history world ของเราเนี่ยน่าจะเคยรู้จักแล้วก็เคยได้ยินนะครับเรื่องราวของนาวิกโยธินสหรัฐมาอยู่แล้วแหละแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงนะครับว่าหน้าที่หลกัหลกๆภารกิจและวัตถุประสงค์ของหน่วยนาวิกโยธินจริงๆเนี่ยมันมีไว้เพื่ออะไรกันแน่นะครับผมเพราะอย่างที่เรารู้เนี่ยว่านาวิกโยธินเนี่ยนะครับก็มีอาวุธยุโทโธปกรณ์ และการรบที่ทันสมัยไม่แพ้กับเหล่าไหนๆเลยนะครับผม แต่หน้าที่ของมันเนี่ยค่อนข้างจะคลุมเครือถูกไหมการรบบนบกก็มีกองทัพบกอยู่แล้วการรบบนอากาศเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของกองทัพอากาศถูกไหมและการรบทางทะเลเนี่ยก็เป็นเรื่องของกองทัพเรือหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่านาวิกโยธินเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันนะครับขั้นแรกก่อนเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าคำว่านาวิกโยธินเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่นะครับถ้าให้แปลกันง่ายๆเนี่ยนะครับนาวิกโยธินเนี่ยมันจะแปลว่า มาริไทม์แลนด์ฟอสสนะครับหรือว่าทหารราบนาวีนั่นก็คือทหารราบที่รบทางทะเลนั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะค่อนข้างมีความแตกต่างจากทหารราบปกติเพราะหน้าที่หลักของเหล่าทหารราบพวกนี้เนี่ยนะครับมันคือการสนับสนุนการรบทางทะเลไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการอะไรก็ตามนะครับยกตัวอย่างเช่นปฏิบัติการโจมตีชายฝั่งการยกพลขึ้นบกนะครับการโจมตีเข้ายึดเรือของศัตรูและปฏิบัติการอื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องทางทะเลนะครับ คือเรียกได้ว่าสามารถใช้ได้อย่างหลากหลายเลยแต่ถ้าเกิดเราจะมาพูดกันถึงนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยนะครับมันอาจจะมีความแตกต่างจากนาวิกโยธินประเทศอื่นอยู่บ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทําความรู้จักกับประวัติศาสตร์ของนาวิกโยธินกันก่อนดีกว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ในการรบแบบนี้เนี่ยซึ่งเราต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าไอ้การรบแบบทหารราบนาวีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโอโ้โหนานมากๆนานตั้งแต่แบบยุคที่มนุษย์เนี่ยนะครับเริ่มจะพายเรือกันได้เลยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการรบที่ม มีเรือเข้ามาเกี่ยวนะครับหรือเป็นการรบทางทะเลเนี่ยแล้วเป็นทหารราบเนี่ยนะครับโจมตีกันไม่ใช่เรือยิงใส่กันนะเป็นทหารราบที่ พยายามที่จะกระโจนเข้าไปบุกเข้าไปยังเรือของข้าศึกอ่ะน,นั่นแหละอันนั้นน่นะครับมันคือการรบแบบทหารราบนาวีแล้วซึ่งเราก็ไม่สามารถหาได้นะครับว่าเออการรบแบบนี้ครั้งแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่าที่เรารู้ได้และมีหลักฐานอย่างแน่ชัดเลยเนี่ยคือยุคคลาสสิลหรือว่ายุคกรีกโบราณเนี่ยแหละครับผมการรบทางเรือในยุคกรีกโบราณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีรูปแบบและเห็นได้ชัดนะครับมีหลักฐานอย่างชัดเจนว่ามีการเนี่ยนะครับเอาเรือรบเนี่ยมาใช้ต่อกรกันในสมรภูมิทางทะเลและจะ มีนะครับหน่วยทหารราบที่ประจําอยู่บนเด็กหรือว่าบนดาดฟ้าเรือเนี่ยที่คอยนะครับจะใช้อาวุธระยะประชิดในการโจมตีฆ่าศึกที่อยู่บนเรือฝั่งศัตรูซึ่งพวกทหารเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีความเหมือนนะครับไม่แตกต่างจากทหารบกหรือว่าทหารที่รบภาคพื้นเลย แต่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะยังไม่มีคําเรียกทหารเหล่านั้นว่านาวิกโยธินหรือว่ามารีนส์แต่อย่างใดซึ่งก็เชื่อว่านะครับอารยธรรมต่างๆทั่วโลกที่ติดทะเลและมีการรบทางทะเลเนี่ยก็จะมีนะครับเหล่าทหารราบนาวีเนี่ยอยู่บนเรือประจําอยู่บนเรือในการรบแต่ละครั้งเนี่ยแหละน่าจะมีความเหมือนกันหมดอาจจะมีแตกต่างกันเรื่องอยุทธวิธีในการรบหรือว่าอาวุธบ้างนะครับแต่ว่าเหล่านาวิกโยธินที่ถูกสร้างขึ้นมาว่าเป็นเนี่ยอันนี้เรียกว่ามารีนส์เนี่ยครั้งแรกเนี่ยนะครับมันคือ ช่วงปลายยุคก,กลางนะน,นะครับคาบเกี่ยวไปยังยุคเรเนซองส์หรือว่าเออร์ลี่โมเดิร์นโดยประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งการเดินเรือยุคนั้นเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าแห่งการเดินเรือเนี่ยก็มีไม่มากใช่ไหมมีอังกฤษโปรตุเกสนะครับฮอลแลนด์และก็มีนะครับสเปนซึ่งสเปนเนี่ยแหละครับที่เป็นคนก่อตั้งมารีนคอร์ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า คำว่าคอเนี่ยมันสะกดด้วย C O R P S ใช่ไหมทำไมมันไม่อ่านว่าคอปส์นะครับลากศัพท์ของเจ้าคำคำนี้เนี่ยนะครับมันมาจากภาษาลาตินที่อ่านออกเสียงว่าคอปัสนะครับซึ่งมันแปลว่าบอดี้แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับมันน่ะดันปแปลเป็นคอปส์นะครับหรือว่าแปลว่าศพเนี่ยเพราะฉะนั้นเหล่านาะวิกโยธินเนี่ยนะครับเลยอ่านเสียงคอว่าคอเฉยๆนะครับไม่อ่านว่าคอปส์ไม่งั้นมันจะแปลว่าศพไงถูกไหมก็คือเอามาตามคําออกเสียงคอปัสเลยนะครับคอเฉยๆอาทีนี้เนี่ยสเป,กเปนก็เป็นประเทศแรกที่สร้างมารีนคอขึ้นมา ก,การรบของนาวิกโยธินสเปนในยุคนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นการรบแบบสมัยใหม่เลยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยปืนก็เริ่มจะเข้ามามีบทบาทในการรบแล้วถูกไหมครับเริ่มมีการประดิษฐ์คิดค้นปืนใหญ่ปืนเล็กขึ้นมาเพราะฉะนั้นนะครับนอกจากการถือดาบกระโดดไปสู้กับศัตรูบนเรือศัตรูเนี่ยมันยังมีนะครับการใช้ปืนเนี่ยยิงจากดาดฟ้าเรือของเรานะครับไปยัง เรือของศัตรูได้กลับกันเนี่ยนะครับหากศัตรูจะกระโดดเข้ามาใส่เรือเราเนี่ยเราก็จะมีปืนในการป้องกันเรือของเรานะครับผมทหารนาวิกโยธินเนี่ยนะครับจึงเรียกได้ว,ว่าเป็นหน่วยรบที่ขาดไม่ได้เลยเวลาจะออกเรือไปเข้าสู่สมรภูมิทางทะเลนะครับประเทศต่างๆเนี่ยก็มีการใช้นาวิกโยธินกันอย่างแพร่หลายโดยที่โด่งดังที่สุดอันนึงเลยเนี่ยนะครับมันก็คืออังกฤษซึ่งอังกฤษเนี่ยแหละจะเป็นต้นแบบนะครับนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับเทคโนโลยีอาวุธปืนอาวุธสงครามมันก็มีความทันสมัยขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงนะครับยุค Revolutionary War หรือว่าสงครามประกาศเอกราชจากอังกฤษของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยก็ได้สู้กับสหรัฐาอาณาจักรเพื่อจะประกาศเอกราชนะครับจากเดิมทีเนี่ยที่เป็น13 Colonies คหรือว่าอาณานิคมทั้ง13เนี่ยนะครับก็ได้มีการรวมตัวเป็นสหรัฐอเมริกาขึ้นมาแล้วก็ได้มีการนะครับก่อตั้งกองทัพหรือว่า Continental Army ซึ่ง,งาก กองทัพบ,บกซึ่งเป็นอาร์มี่แล้วเนี่ยมันยังมีการนะครับก่อตั้งคอน t ิเนนทัลมารีนส์หรือว่านาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาขึ้นมาเป็นครั้งแรกโดยที่จํานวนนาวิกโยธินในตอนแรกเนี่ยนะครับก็มีไม่ได้มากสักเท่าไหร่เลยมีการก่อตั้งขึ้นมาเพียง2กองพันเท่านั้นเองซึ่งพอหลังจากสงครามประกาศเอกราาจบเนี่ยเหล่าคอน t ิเนนทัลน a วีนะครับกับคอน t ิเนนทัลมารีนส์หรือว่ากองทัพเรือกับนาวิกโยธินในยุคนั้นเนี่ยก็ได้ถูกยุบไปนะครับผมและได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาอีกทีนในปี179 18ในชื่อใหม่ฉายลากว่าเดิมนะครับนั่นก็คือ United States Marine Corps นั่นเองครับไม่ใช่ Continental Marines อีกต่อไปแล้วโดยที่ตอนนั้นเนี่ยนะครับเหล่าทัพต่างๆเนี่ยก็ได้อยู่ภายใต้สังกัดของกระทรวงสงครามของสหรัฐอเมริกาหรือว่า วอร์ดีพาร์ตเมนต์นั่นเองแต่ในภายหลังเนี่ยนะครับเหล่าทัพต่างๆเนี่ยก็ได้ถูกโยกย้ายให้มาประจําใต้สังกัดของกระทรวงกลาโหมครับผมอ่าและเวลาก็ได้ผ่านไปอีกนะครับจนมาถึงสงครามกลางเมืองหรือซีวิวอร์เนี่ยนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยนะครับก็มีบทบาทไม่มากสักเท่าไหร่นะในซีวิวอร์เพราะว่าการรบส่วนมากเนี่ยมันเกิดขึ้นบนบกนะครับการรบทางทะเลก็มีเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ว่านาวิกโยธินเนี่ยไม่ได้มีส่วนร่วมสักเท่าไหร่จนมาถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยอ่าทีนี้ เริ่มที่จะมีหน้าที่เพิ่มเติมเพราะพวกเขาเนี่ยถูกจัดให้กลายมาเป็น e XPD e i t i o n a r y Force หรือว่ากองกำลังที่ถูกใช้ในการรบนอกทวีปนั่นเองนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเหล่านาวิกโยธินเนี่ยก็เรียกได้ว่าขยายตัวเป็นอย่างมากเลยจากเดิมเนี่ยที่มีนายทหารทั้งสัญ,ญบัติและประทวนเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ยประมาณ1 5 0 0 0คนแต่พอมาถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นเนี่ยนะครับจำนวนเนี่ยได้ถูกเพิ่มไปเป็นประมาณ70,000กว่าคนเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าเยอะขึ้นอย่างมากเลยแลพะพอจบสงครามโลกครั้งที่1ลงไปเนี่ยนะครับสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสงครามแจ้งเกิดของเหล่านาวิกโยธินสหรัฐโดยแท้จริงเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ บทบาทของนาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยนะครับก็มีมากไม่แพ้กับกองทัพบ,บกกองทัพเรือกองทัพอากาศเลยนะครับผมเพราะว่าสมอรภูมิแปซิฟิกเนี่ยก็เป็นพื้นที่ปฏิบัติการหลักของนาวิกโยธินเลยนะครับผมคือกําลังทหารราบที่รบกับพวกญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะร้อเป็นนี่ยนะครับเป็นนาวิกโยธินส่วนทหารบกเนี่ยจะไปมีบทบาทส่วนใหญ่ในยุโรปเปียนเทเตอร์หรือว่าแนวรบฝั่งยุโรปนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยศึกต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นศึกดังๆไม่ว่าจะเป็นอีโวจิมาโอกิ ว่ากัวดอลคานานะครับและอีกมากมายกายกองเนี่ยก็เป็นผลงานของนาวิกยูินสหรัฐทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าการรบกับพวกนาซีเยอรมนีในฝั่งยุโรปกับการรบพวกญี่ปุ่นในฝั่งแปซิฟิกเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยเพราะความป่าเถื่อนความโหดร้ายนะครับและกลยุทธ์กลอุบายของพวกญี่ปุ่นบางอันเนี่ยมันสกกระปงมากมากเลยแบบยกตัวอย่างเช่น เอากับระเบิดไปวางไว้กับศพทหารน่ยนะครับพอมีการขยับศพมันก็จะ,ะเบิดขึ้นมาอะไรแบบนี้หรือเรื่องของภูมิประเทศเนี่ยนาวิกโยธินก็ต้องรบได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในปา่าบนเกาะในเขาอะไรก็ตามเนี่ยด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับนาวิกโยธินเนี่ยเลยเริ่มได้ชื่อเสียงนะครับว่าเป็นโอ้โหหน่วยนักรบเดินตายเป็นเหล่าทัพที่โหดสุดๆแข็งสุดๆคือจะมาอยู่ได้เนี่ยต้องแบบมีความเถื่อนมีความถึกอะไรเงี้ยต้องทนเพราะนอกจากจะต้องรบในสภาพแวดล้อมที่แย่กว่านะครับเหล่าทัพอื่นๆแล้วเนี่ยอาวุธยุโทโธปกรณ์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบเหล่าทัพเมียน้อยอ่ะคือได้นะครับอุปกรณ์ที่ล้าสมัยกว่าเหล่าทัพอื่นๆเขาอย่าง M1 g a r a n แอย่างนี้เนี่ยนะครับ เราทัพอื่นๆเนี่ยจะได้นําไปใช้ก่อนนะครับนาวิกโยธินเนี่ยจะได้หลังสุดแต่อย่างไรก็ตามถึงปัจจัยต่างๆของพวกเขาเนี่ยจะย่าแย่ซะแค่ไหนเนะี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับก็เป็นกําลังรบหลักเป็นทหารราบนาวีที่ทำการยกพลขึ้นบกและเข้ายึดพื้นที่เกาะต่างๆในแปซิฟิกจนพวกทหารญี่ปุ่นเนี่ยต้องถอยร่นกลับไปยังเกาะญี่ปุ่นเลยนะครับผมและเมื่อสงครามโลกครั้งที่2จบเนี่ยมันก็ต่อ้วยช่วงสงครามเย็นใช่ไหมครับเป็นสงครามเกาหลีสงครามเวียดนามนาวิกโยธินก็มีส่วนร่วมในสงครามเหล่านี้ซึ่งในภายหลังเนี่ยนะครับพอเรื่ เริ่มมาเป็นยุคสมัยใหม่แล้วเนี่ยเริ่มเข้าสู่สมรภูมิตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นสงครามอิรักสงครามอัฟกานิสถานนะครับ กลายเป็นว่านาวิกโยธินเนี่ยนะครับเป็นหน่วยรบหลักเป็นกองกำลังแรกหรือเป็น first response team เนี่ยนะครับที่เข้าสู่สมรภูมิพวกนี้เพราะในยุคนั้นเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ายุโทโภคทร์ต่างๆของนาวิกโยธินเนี่ยก็มีความเหมือนนะนะครับกับเหล่าทัพอื่นๆอย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถถังรถหุ้มเกราะรถจี๊ปหรือแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนาวิกโยธินก็มีของตัวเองหมดเลยนะครับผมเพื่อให้ปฏิบัติการของพวกเขาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพและสามารถสําเร็จได้ด้วยความรวดเร็วเพราะว่า หน้าที่หลักของนาวิกโยธินตอนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนกับหัวหอกในการรบนั่นเองนะครับพวกเขาเนี่ยจะมาไวไปไวซึ่งไม่ได้เข้าสู่สมรภูมิรบด้วยเรืออีกต่อไปแล้วพวกเขาเนี่ยมียานเกราะสะเทินน้ําสะเทินบกขึ้นฮอเนี่ยมาลงสู่สมรภูมิแล้วก็ทําการรบนั่นนะครับโดยมีการสนับสนุนหลักจาก เรือรบนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Air s t ไต k ์แอร์ซัพพอรอะไรก็ตามคือถ้าจะให้หาคําอธิบายสั้นๆมาอธิบายนาวิกโยธินในยุคนี้เนี่ยนะครับพวกเขาเนี่ยเป็นกําลังรบที่พร้อมรบในทุกที่ ทุกเมื่อและทุกสถานการณ์บนโลกนี้นั่นเองนะครับคืออย่างที่เรารู้กันใช่ไหมว่ากองเรือของสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอ้โหถูกประจําอยู่ในท้องทะเลทุกมุมโลกเลยถูกไหมซึ่งในกองเรือเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีเหล่านาวิกโยธินเนี่ยที่ประจําอยู่ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเกิดเกิดสงครามขึ้นหรือว่าต้องทําการ preemptive strike หรือว่าโจมตีคาดศึกก่อนเนี่ยนาวิกโยธินเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าพร้อมปฏิบัติการทุกเมื่อซึ่งผลัดของนาวิกโยธินเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9กถึงเดือนนะครับผมจะค่อนข้างสั้นแต่ว่าจะผัดเปลี่ยนเร็วอ่ะคือด้วยความที่นาวิกโยธินส่วนมากเนี่ยนะครับต้องถูกไปประจําการอยู่บนกองเรือหรือไม่ก็ฐานทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่มันกระจายอยู่ทั่วโลกเนี่ยผัดประจําการกังพวกเขาเลยไม่ค่อยยาวนานมากสักเท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่จะมาพูดกันถึงอาวุธยุทโธปกรณ์อของพวกเขาเนี่ยเรามาสรุปกันก่อนดีกว่าว่านาวิกโยธินสหรัฐเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นหน่วยรบเนี่ยนะครับที่ประจําอยู่บนเรือเพื่อป้องกันการโจมตีของข้า โดยที่ภายหลังเนี่ย พอยุคสมัยมันเริ่มทันสมัยขึ้นเนี่ยนะครับนาวิกโยธินเนี่ยเริ่มได้มีบทบาทในการรบภาคพื้นมากขึ้นนะครับจนมาในยุคสมัยใหม่เนี่ยนาวิกโยธินกลายเป็นกองกําลังหลักในการรบนอกทวีปอเมริกาเหนือนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสมรภูมิอะไรก็ตามเนี่ยนาวิกโยธินเนี่ยกลายเป็นหน่วยแรกที่จะปฏิบัติการทหารในภูมิภาคนั้นๆนั่นเนี่ยรวมไปถึงการรบทางบกการรบทางทะเลหรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยคือการรบทางอากาศด้วยนะครับทำให้การฝึกนาวิกโยธินออกมาคนหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่ามีความโหด มากกว่าเหล่าทัพอื่นๆเป็นอย่างมากเลยด้วยเหตุนั้นเนี่ยนะครับนาวิกโยธินเนี่ยนอกจากจะต้องฝึกเหมือนทหารราบของอาร์มี่หรือทหารบกทุกอย่างเลยเนี่ยยังต้องเพิ่มการฝึกทางทะเลของทหารเรือมาด้วยนะครับผมคือเรียกได้ว่าต้องว่ายน้ําได้ดำน้ําเป็นแล้วก็ต้องรบเหมือนทหารบกให้ได้อะคือเหมือนมันยากคูณ2เข้าไปเลยนะผมว่า โดยส่วนของอาวุธยุโทโธปกรณ์เนี่ยนะครับปืนของพวกเขาที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยนอกจาก M4 ที่ถูกประจําการมาหลาย10ปีแล้วเนี่ยอาวุธปืนไรเฟิลอัตโนมัติใหม่ของพวกเขาเนี่ยนะครับมันคือปืนรุ่น M27 หรือว่า HK416 นั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยหน่วยรบพิเศษบางหน่วยเนี่ยยังได้รับปืน Mark 16และ Mark 17เนี่ยนะครับหรือว่าสกาเนี่ยเป็นอาวุธประจําการด้วยนะนอกจากนี้เนี่ยนะครับอาวุธสนับสนุนอื่นๆต่างๆเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นพวกปืนกลปืนครกเครื่องยิงลูกะเบิดปืนซุม ยิงปืนลูกซองปืนซับแมชชีนกันก็มีหรืออาวุธอย่างเครื่องยิงจรวดและมิไซล์ประทับบ่านะครับก็มีไม่แพ้กองทัพบ,บกเลยส่วนอาวุธหนักเนี่ยพวกเขาก็มีปืนใหญ่หลายชนิดเลยนะครับโดยที่หลักๆแล้วเนี่ยจะใช้เป็นรุ่น M777 นะครับ155มิลลิเมตรโฮวิเซอร์ยานพาหนะก็มีมากมายเลยรถถังเนี่ยนะครับก็จะเป็นรถถังตระกูล M1 เหมือนกับกองทัพบ,บก แต่ส่วนมากเนี่ยพวกนนววิกโยตินเนี่ยนะครับจะขึ้นชื่อเรื่องรถหุ้มเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกมากกว่าหรือว่าที่พวกเขาใช้ใกันเนี่ยนะครับคือรุ่น AAV7 หรือว่า amphibious assault vehicle 7นั่นเองแล้วก็ยังมีนะครับยานพหนะอีกมากมายรวมไปถึงอากาศยานของตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็น เครื่องบินนะครับยกตัวอย่างเช่นเครื่องบิน F35 หเนี่ยนาวิกโกยชินมีเครื่อง F35 เป็นของตัวเอง oh. เฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์เกรดเดียวกับกองทัพบ,บกกองทัพอากาศเลยนะครับผมแบล็คฮอคคอปบรอะไรเนี่ยมีหมดนะครับ คือเรียกได้ว่าเนี่ยแค่เหล่าทัพนาวิกโยธทินกองพลเดียวเนี่ยนะครับก็มีกําลังรบที่ครอบคลุมเนี่ยนะครับรบได้ทั้งบกเรืออากาศแล้วอะเพราะแบบนี้ยังไงล่ะครับผมมันถึงมีบทบาทที่สําคัญอย่างมากในกองทัพสหรัฐอเมริกาและเป็นเหล่าทัพที่ต้องปฏิบัติการในสงครามทุกสงครามที่เป็นสงครามสมัยใหม่ของอเมริกาหมดเลยนะครับผมก็น,นี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับเกี่ยวกับนาวิกโยธินสหรัฐทั้งเรื่องของประวัติความเป็นมาเรื่องของลักษณะเรื่องของ หน้าที่ของทหารเหล่านี้เนี่ยนะครับว่าเขามีไว้เพื่ออะไรกันแน่วันนี้ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับและอยากจะบอกว่าเราจะเอาคําว่านาวิเกโยธทินของสหรัฐเนี่ยมาเทียบกับประเทศอื่นๆไม่ได้นะหรือเอามาเทียบกับประเทศไทยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่างานของพวกเขาเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันวัตถุประสงค์ในการรบเงี้ยภารกิจเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมบายบายครับสวัสดีครับ